มาครับหลังจากที่เราตามหาป๊อกป๊อกกันป๊อกป๊อกล่าสุดเป็นไร
ล่าสุดเจโมเจโมเจโม
ป๊อกป๊อกเจโมใช่ไหมเดือดประมาณนึง
ใช่ ครับ
แล้วเราก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะไปขับรถแล้วไปเจอป๊อกป๊อกอีกทีตอนไหนวะแบบเก๋าๆหน่อยอะเก๋า
เก๋าเก๋าเกมอ่ะเก๋าเกมอ่ะ
ทรงเหมือนตำนานอะเพราะบางทีเราไปเจอตำลึงมันไม่ใช่ตำนานไง
โอ้โห แต่ว่าใส่ป๊อกป๊อกอร่อยอยู่
ใช่
ใช่ตำลึง
ตอนนี้เราวนมาหน้าวังครับ
ครับ
เราเห็นป๊อกป๊อกอยู่แล้วลุงทรงโคตรตำนานผมบอกให้ทั้งรถแล้วใช่หมดทั้งรถทั้งชุด
อ่านี่ไง
นี่นี่ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงกวางตุ้ง
มีหมูเด้งด้วย
ผักบุ้งจีน
มีหมูเด้งด้วย
แห้งป่ะแห้งป่ะ
แห้งแห้ง
ผม ป๊อกป๊อกหมี่แห้ง
ธรรมดาพิเศษ
ธรรมดาครับธรรมดา
กี่ที่ครับ
ที่เดียวครับ
ที่เดียวครับเอาเกี๊ยวได้ไหมใส่เกี๊ยวไปเลยไหม
ใส่ทุกอย่างได้ไหมลุง
เอาบะหมี่เกี๊ยวด้วยครับลุง
โอ้โหแล้วทรงอย่างใช่อะ พวกผมตามหาเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ทั่วประเทศไทย
ลุงกระดูกมีไหมครับข้างใน
กระดูกไม่มีครับ
ไม่มีเขาลุงไม่ใช่สายกระดูกด้วยมั้งเนี่ย
รู้มากไง <laughs> รู้มากเรารู้มากใช่ป่ะเราก็ถามหากระดูกในหม้อเลย
เฮ้ยแล้วลุงปั้นเกี๊ยวสดๆเลยอะดูดิ
อ่า
นี่
ไม่ได้ปั้นเผื่อนะ
มันขายไม่เหมือนเมื่อก่อนปั้นเยอะมันก็เหลือ
อ๋อขาย
อันนี้ก็ชามต่อชามเลย
ถ้าหมดแล้วเราก็ดูสถานการณ์
ขายตามจำนวนดีกว่าน้าขายตั้งแต่กี่โมงอะ
ก็ตรงนี้ก็ตอนนักเรียนเลิกช่วงบ่าย
อ๋อครับ
อันนี้ลุง
มันเปลี่ยนไปผมไม่โควิดมาก็ไม่ได้เข้ามาตั้งนานก็อยู่แค่ด้านนู้นไม่ได้เข้าด้านใน
อ๋อว่าแล้วแต่ดูทรงน้าขายมานานแน่ลุงก็ขายอะไรก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเป็นน้ำใสใช่ไหมนะ
น้ำใส
เนาะเกาเหลาบะหมี่หมูแดงบะหมี่เกี๊ยวเกี๊ยวบะหมี่หมูเด้งอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
มีหมูเด้งได้ไหมครับ
ได้ยินคำว่าหมูเด้งอีกแล้วตัวนี
อ่าผมเพิ่มผม้เอาพิเศษเลยดีกว่าเพิ่มหมูเพิ่มเครื่องไปเพิ่มเครื่องอ๋อทุกอย่างโอ
ก็เมื่อกี้สั่งสั่งแล้วทุกอย่าง
เขาใส่ให้หมดแล้วทุกอย่าง
เค กวางตุ้งแท้นะสูตรกวางตุ้งแท้
ใส่ ทุกอย่างให้เธอแล้วลูกชิ้นอะไรนะลูกชิ้นปลา
ชิ้นหมู
โอ้ยน้ำโคตรบะหมี่เกี๊ยวอ่ะนะ
นี่ขายถึงกี่โมงครับนะเพราะว่าดูดูแล้วใกล้หมดแล้ว
ก็เดี๋ยวล่องกลับแถวบ้าน
เฮ้ย
ดูแล้วใกล้หมดแล้วเห็นแล้ว
ก็ประมาณช่วงค่ำๆแต่ไม่ดึกมาก
อันนี้คือน้ำบะหมี่เกี๊ยวแบบบะหมี่เกี๊ยวเลยอ่ะ
อ่า
เอาละเรามาเจออีกร้านหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เราไปล่องเจโมกันมาเผลอๆมีเจ้าเดียวด้วยมั้งเนี่ยแถวนี้นะใช่ป่ะมันน่าจะนะแบบอย่างน้าเนี่ยป๊อกๆเนี่ยอ๋อพี่เตี๋ยว
ครับ เจ้าเดียวไหม
บะหมี่เหรอถ้าบะหมี่อ่ะไม่
ไก่ เจ้าเดียวใช่ป่ะ
ไม่มีมีเจ้าเดียว
ผมว่าแล้วแต่ว่าน้าเขาบอกว่าป๊อกๆที่เป็นเตี๋ยวไก่ก็มี
ก็รถพ่วงอะไรนี่แหละ
รถพ่วงเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห ใส่ลูกแมวไปได้ตัวงอะ
ตะกร้อเบลเลอร์เลยนะ
เออ
เป็นไงเรียกถูกนะเรียกตะกร้อเนี่ยตะกร้อเนี่ย
ก้อใหญ่มาก โอ้ยไม่ยากเลย โชว์เพื่อ
<laughs> อ๋อ
เขารู้กันหมดแล้ว
อ๋อเขารู้แล้วนึกว่าไม่มีใครรู้เอ้ยโทษทีโทษที
ใช่ ใช่มันตก มันตกใจเพื่อ นี่ นี่ เพราะบะหมี่ป๊อกๆผมชอบกิน
อืม
บะหมี่แห้งผมไม่ค่อยชอบกินบะหมี่น้ำเท่าไหร่
มีกากหมูไหมครับลุง
กากหมูไม่มี
ไม่มี
ผมผมขอน้ำซุปนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเพิ่ม
นี่
ต้นทุนมันสูงราคาไม่ไหวแพงด้วยมันหมูแพงด้วย
หมูมันแพงไง หมูมันแพง อืม
เจียวออกมาน้ำหนักหาย
เดี๋ยวนี้แพงหมดแล้วของแพงอืมของแพง
แม่งหายไปครึ่งหนึ่งอะนะใช่ใช่ป่ะ
สมัยเมื่อก่อนเขาขายคล่องๆเรานะของไม่แพงมากเราก็พอเจียวเสริมให้ลูกค้าแต่ทุกวันนี้มันแพง
อ่า ครับ
เจียวน้ำหนักหายเราก็ไม่ไหว
ไม่งั้นมันต้องขึ้นราคาอีกทียากอีก
เราปรับราคาคนบางทีอ่ะเขาลำบากเขาไม่มีกำลัง
เอ่อกินไม่กินยากไง
เรายืนอยู่ตรงกลางดีกว่ามันได้ทั้งสองฝั่ง
ใช่ ปึ๊บปึ๊บเอาละครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนใส่ option นะฮะคุณลุง นี่ ตัดเข้าไป สี่สิบห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยลุงช่างหมดเลยนะช่างแล้วนะช่างแล้วนะ
ฮะ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ เพื่อความเป๊ะของทุกถ้วยนะครับ
อ่า
ขอน้ำซุปสักถ้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับนี่
หรือว่าคุณจะให้ลุงเพิ่มหมูเด้งเข้าไปอีกเอาไหม
เพิ่มเพิ่มหมูเด้ง
ทำไม
ในน้ำซุปไหมในน้ำ
ได้ได้ได้
เอาเพิ่มเท่าไหร่
ซุปไหม
เพิ่มเพิ่มเท่าไหร่มาครับนะ
สตาร์ทห้าบาท
สิบบาทนะ
สิบบาทครับ
ใส่เป็นน้ำซุปเลยนะ
อ่าใส่น้ำซุปเลย
นี่ เปิบเฮ้ยแล้วดูหมูเด้งนะ ไม่ได้มาเป็นไม่ได้มาเป็นแบบว่าก้อนกลมๆนะมาเป็นเส้นนะหมูหมูเด้งเส้นนะเฮ้ยอันนี้เราเพิ่งเคยเห็นนะ
ทำมาเป็นเส้น อ่า เออมันเหมือนเส้นปลาเส้นปลา
เออเมื่อกี้ผมเลยทักว่า
ใส่ในน้ำซุป
เมื่อกี้ผมเลยทักว่าเฮ้ยลูกชิ้นปลาเปล่าไม่ใช่นะฮะอันนี้คือลูกชิ้นหมู
อืม
ต้องหาวิธีทำวิธีทำเพื่อจะให้เก็บได้
นะครับ อ๋อเหรอนะอ๋อ
เพราะว่าได้ยังไม่นานถ้าเราเป็นแบรนด์ยากบางทีเราเข้าตู้มันก็เหมือนลูกชิ้นหมูความชื้นมันจะน้อยลง ถ้าเรากลมๆตรงกลางความชื้นมันยังเก็บไว้อยู่
อื
อ๋อเป็นวิธีการเก็บให้
ม
มันต้องหา
นานขึ้นแล้วก็อร่อยเหมือนเดิม
อ่าใช่ใช่
ถ้าเราอย่างแบนๆมาเนี่ย
เหมือนที่เราเห็นกันนะเนาะ
มันก็ได้แต่เราต้องมาเสียเวลานั่งทำ
อ๋ออันนี้คือแบบ
อ่านี่เราทำเหมือนกับถือถ้วยแล้วเรามาของเรา
มันมาแบบปึ๊บปึ๊บไปเลย นี่ไงน้ำใสของแท้ เท่าไหร่ครับลุง
ห้าสิบห้าห้าสิบห้าก็เป็น
หกสิบห้าครับแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมขอปรุงไปเลยได้ไหม
ได้ปรุงเลยปรุงเลยปรุงเลย
ลงไปเลยนะปรุงไปเลยนะแล้วพริกแล้วพริกนี่คั่วเองนะคั่วเองมั้ย
พริกซื้อเขา
พริกซื้อขาว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ข้าวคั่วข้าวคั่วเดี๋ยวนี้แต่หาพริกที่มันลงตัวแต่ตัวนี้พอดีเอามาเสริมพอดีเสริมไว้หน่อยนึง
ร้านคั่ว เนี่ยผมปรุงนี่เป๊ะภาษาอังกฤษนี่เป๊ะ
ปลานี่นะ
<laughs> ถูกไหมเอาไหม
<laughs> เอาไหมเอาไหม
เห็นว่าเมื่อกี้เราเลยถามว่าลูกชิ้นปลาเหรอเออไม่ใช่นะครับอันนี้คือลูกชิ้นหมูนะครับเป็นรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าคุกนี้หกหมดเลยยังไม่ได้กินเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
ให้แต่เส้นลุงดูนะยังไม่ได้ชิมนะเส้นน่าจะอร่อยแล้วแม่น
เส้นดูเด้งมากเลยนะ
ใช่
มีไข่ครับ
มีไข่
อ๋อ
ร้านเขาก็เปิดบะหมี่ลุงไงมีแต่บะหมี่ไม่มีไข่ไม่มีแป้งล้วนแป้งล้วนแป้งโบ
อ่าไม่มีไข่แข็งมันแข็งโป๊กเลย
บะหมี่ถ้าถ้ามันแข็งนะมันแป้งจะเยอะแล้วเส้น
<laughs> ต้มยังไงก็ไม่นิ่ม ผมไม่ใส่อะไรเลยครับมีแต่แป้งเดียวร้านผมบะหมี่แคร์บะหมี่แคร์
แล้วอยู่ที่เกรดแป้งสาลี
ครับ
เพราะว่าราคาจะไม่เท่ากันแป้งสาลีถ้าเกรดดีหน่อยราคาก็จะสูงขึ้นอีก
อันนี้ อันนี้ของน้าคือทำเองเลยหรือว่ารับเจ้าที่แบบแต่งๆ
อืม
เพื่อนทำ
มา โหเป็นไง
เออ
เพื่อน
คือเลือกมา
รู้จักกัน
คือเลือกมา
ตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่ดูแบบดูนุ่มเลยนะ
อ่า ดูมันนุ่มแล้วเงา
ไม่อร่อย
เฉียบ
อ่ะคุณลองดูอ่ะคุณลองดูเส้นหมี่ลุงอ่ะ
รับประกันว่าไม่อร่อย
อ่ะคุณดูอ่ะ
ผมดูแล้วลุงเพราะผมเห็นแล้วว่ามันมันเงาอ่ะ
มันใส
อืม
เฮ้ยมันมันหนึบลุงหมายถึงว่ามันเด้งหนึบเว้ย
เหนียวนุ่ม
เส้นเดียว feel เดียวกับอะไรวะโรงผีโรงผี
เออ
นะ
เห็นป่ะนุ่มๆเด้งๆอ่ะ
ขอชิมเกี๊ยวไปเลยนะ
อ่า
อืมบะหมี่บะหมี่แห้งอร่อย
บะหมี่อร่อยจริงลุง
คุณยังไม่ชิมซุปเลยเนี่ย
โอ้โหกูยังไม่ได้กินหมูกับเกี๊ยวเลยมึงผลักกูไปน้ำซุปอีกแล้ว
<laughs>
โอ้โห มึงก็กินคนเดียวเลยเหรอวะ
หมูหมูอร่อยมึงกินเส้นไปเลย
โอ้โหโจโจจะกินคนเดียวเลยเหรอนายจะกินคนเดียวเลยเหรอวะแล้วโจจะผลักให้ผมไปกินน้ำซุปแล้วคุณไปกินหมูกับเกี๊ยว
<laughs> คุณกินหมูเด้งหมูเด้งก็ผมหมูเด้งผมสั่งเพิ่มมา
คุณไปออกทางรู้มากอ่ะอย่างนี้ผมก็ผมก็แย่เล้ย
โอ ตายเลย
แล้วผมไปแบกน้ำหนักแป้งอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
อ่ะลองหน่อยฮะ เกี๊ยวคลาสสิกสายคลาสสิกเลย อืม หมูแดงหอมเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ
ใช่
มันเป็นหมูแดงที่แบบว่า texture แปลกไปอีก
มันรู้รู้สึก feel เหมือนหมูยอใช่มันคือหมูยอเขาอาจจะเรียกไม่เหมือนกันแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันมันคือหมูยอ
เออ ใช่ แต่อันนี้คือหมูเด้ง
อ่าแต่คือหมูเด้ง
อืม
อร่อยนะอร่อย แล้วราคาไม่แพงด้วย
ผมชอบเส้นหมี่นะ เนี่ยเหมือนหมูยอเลย
ชิมซุปลุงหน่อย
นี่คือหมูยอนะนะ
feel หัวกินง่ายเลยอ่ะ
เขาคิดว่าหมูยอ <laughs> ใช่
ใช่ มีใช่ไหมมีคนนึกว่าหมูยอใช่ไหม
ใช่เขาคิดว่าเขาคิด
เห็นป่ะ
เออ
ว่าหมูยอ
ตบน้ำซุปหน่อยนะครับให้มันลื่นๆคอนะครับจะได้ลงง่ายๆถ่ายคล่อง
อ่า
หอมกรุ่นผมบอกเลย
<laughs> เฮ้ยดีกันนะร้านนี้นะ
มันเป็น feel น้ำซุปโบราณป่ะ
ผมผมต้องขอชิมว่ะ
ใช่ป่ะ
อืมมันบางเบาๆอ่ะน้ำซุปแบบเบาอ่ะ
เออมันเบาๆอ่ะแต่ไม่จืดด้วยนะ
อืมไม่จืด
ไม่จืด
ใช่ไม่จืด มันออกเบาๆนะ
อืมมันเป็นเหมือนซุปจีนอะพี่กึ่งๆที่พวกเยื่อไผ่พวกแบบ
อืมแต่อันอันนี้บอกก่อนว่าอันเนี้ยคือ
อะไรพวกนั้นอะ
feel หมูเด้งนะ เหมือนหมูยออะ
ใช่
feel หมูยอ
เป็นหมูเด้งที่เหมือนหมูยอ
แต่แต่มันมันจะไม่แน่นเท่าหมูยอมันจะไม่แน่นเท่านะ แต่ว่าวิธีการคล้ายๆกัน
ใช่ ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นการเลือกส่วนหมูมั้ง
แต่เส้นหมี่ลุงโหดอีกโหด
โอ้
ลวกโหดเลยเป็นไง
เอ้ยเคล็ดลับ ป๊อกป๊อกทำไมมันมันง่ายแล้วมัน
หรือว่าด้วยรสมันดูอร่อยไปเลยนะแต่ก็ไม่เลยเจ้าของมัน
ของมันดีมันก็ดีอ่ะใช่ป่ะ
เออมันไม่เกี่ยวที่รสที่อะไรหรอกแต่มันคลาสสิกอ่ะเนี่ย
อืม
ดู รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะอาจารย์
เต็มค่าไปเลย
อาจารย์รออะไรอ่ะ อืม
หมดนะหมดนะทำเป็นเล่นนะนี่นะ
อยู่หน้าวังเลยครับตอนนี้เจ้านี้จะมีความเป็นมีความเป็นแบบจีนอยู่ที่ไม่ใช่ป๊อกป๊อกไทยเว้ย
เฮ้ยเขาเขียนว่ากวางตุ้งเลยนะข้างหน้า
ใช่ป่ะเขียนว่ากวางตุ้งใช่ป่ะเมื่อกี้ผมอ่านใช่ป่ะ
ใช่บะหมี่บะหมี่กวางตุ้งบะหมี่กวางตุ้งเลย
คือผมอ่ะนึกว่ากวางตุ้งอ่ะเป็นแค่ผัก
อ่ะเป็นนึกว่าผักใช่ป่ะ
ที่ไหนได้ทั้งหมด น้ำซุปอะลุงผมอ่ะผมรู้สึกเหมือนแบบกินน้ำซุปเหมือนน้ำซุปร้านอาหารจีนมันไม่ได้ใช่ป่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าปกติ
ไม่ให้มันรสจัดเกิน เพราะว่าบางคนก็ไม่ทานเค็ม
อ๋อใช่เห็นป่ะ
อ่าอืม
แต่ก็ไม่จืดด้วยนะไม่นะ
มัน คือมันไม่จืดแต่ไม่ให้เค็ม
แล้วของลุงก็หอมเนี่ยน้ำซุป
แต่หอมใช่
บางบางเบาแต่หอม
เบาไม่บางพี่เบาใช่เบาหอมที่ผมบอกว่ามันเหมือนแบบ
เออเบาเออ
คล้ายๆเหมือนเราซดซุปเยื่อ
ถ้าเรา
อืม
ไผ่ถ้าใครอยากกินเขาเรียกว่าถ้าป๊อกป๊อกสูตรกวางตุ้ง
เชื่อม
อืม
ที่น้ำซุปค่อนข้างจะเบาๆหน่อยเกี๊ยวเส้นอะไรออกแบบว่าจีน
ครับ
เรายังไม่เคยเจอนะเรายังไม่เคยเจอนะป๊อกป๊อกสไตล์นี้ยังไม่เคยเจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากมาลองครับมาเดินแถวนี้ช่วงสักบ่ายๆตรงตอนโรงเรียนเลิกตรงข้ามวังเลย
บะหมี่ใสๆนะบะหมี่ใสๆเออใช่ยังยังไม่เคยเจอ ช่วงบ่ายเป็นต้นไปอ่ะ
เราเจออีกเจ้านะเราเจออีกเจ้านะแต่ว่าไม่รู้ว่าขับไปอีกวันอื่นเนี่ยจะเจอเจ้าไหน
อืม
เจอปุ๊บเราจอดอีกแต่ร้านนี้ผมบอกเลยว่าต้องลองมาชิมหมูเด้งเอาคุณจะได้หมูเด้งที่คุณไม่เคยกินมาก่อน
อ่า อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
หมูเด้งที่คุณต้องหันไปถามเอ๊ะหมูยอเปล่า
แค่หมูยอหรือเปล่านะ
เอ๊ะหมูยอเปล่าแต่ว่าลุง confirm ว่าไม่ใช่ครับหลายคนคิดว่าเป็นหมูยอแต่ว่านี่คือหมูเด้งแต่อยู่ที่ว่าใครจะชอบหรือไม่ลุงไปแล้วครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไปเดี๋ยวรถติดไปไปไหนได้ทิ้งเลย ไปหาเจ้าอื่นต่อครับไป
มา